วันนี้ก็ อยู่ที่บ้านครับ อันนี้มะม่วงโชคอนันต์นะครับ จะมีสองชุดนะครับ นี่ชุดที่สองครับ นี่ทุเรียนนะครับ แล้วก็ปลูกกล้วยนะครับ แล้วก็ปลูกกล้วยข้างทุเรียนนะครับ ปลูกมะละกอนะครับ แล้วก็ปลูกมะกรูดครับ เราให้น้ำหนึ่งจุดจะได้หลายๆอย่างนะครับ อันนี้ตะไคร้หอมนะครับ อันนี้แคนะครับ มันสูงนะครับแล้วก็โน้มกิ่งลงมาเพื่อสะดวกในการเก็บนะครับ ดอกแคครับ ลวกครับ ตำแก้วลวกดอกแคครับ ผักสวนครัวครับ ผักกาดนะครับ แล้วก็พริกนะครับ ปลูกพริกนะ อันนี้ต้นทุเรียนใช่ไหมครับ ทุเรียน แล้วก็ปลูกพริกเข้าไปครับเนี่ย นะครับ ทุเรียนผมปลูกในกระถางนะครับ ต้นกล้วยแล้วก็ ปลูกพริกนะครับ ให้น้ำหนึ่งจุดนะ ปลูกพริก ลีลาวดีครับ ดอกสวยไหมครับ วันนี้ผมมี6สีนะครับ สีส้ม สีแดง สีชมพู สีเหลืองนะครับ นี่กาแฟครับ อเมริกานะครับ กาแฟจะจับ เป็นเม็ดแล้วครับ เมื่อกี้บานนะครับ อันนี้ดอกแก้วครับ ดอกพิกุลก็คือดอกแก้วนะครับเนี่ย <laughs> กลิ่นหอมมากครับ จะหอมประมาณช่วงเย็นๆนะครับ อันนี้มะกรูดนะครับ มะกรูดจะมี2ชนิดนะครับ ใบเล็กกับใบใหญ่นะครับ มะกรูดครับ มะพร้าวนะครับ เอาแช่น้ำไว้นะครับ ก็จะออกเป็นหน่อขึ้นมานะครับ อันนี้คือมะยงชิดนะครับ หวานครับ ตามรอยพ่อครับ ปลูก ทุกอย่างที่ชอบกินนะครับ ผมชอบตัวนี้ผมก็ปลูกตัวนี้นะครับ ลูกใหญ่รสหวานครับ อันนี้มะม่วงโชคอนันต์นะครับ เป็นลูกแล้วนะครับ เลี้ยงมดแดงครับ ต้นนี้พันธุ์เขียวใหญ่เรียกว่ากิมหงนะครับ ลูกก็1 กิโลขึ้นมานะครับ หลังมดแดงครับ หลังมดแดง มดแดงเลี้ยงง่ายครับ อันนี้จุลินทรีย์ที่หมักไว้นะครับ ท้อจีนนะครับ อุ้ย ขั้วมันเหนียวครับ ต้องใช้กรรไกรตัด นะครับ เต็มเลยครับเนี่ยลูกใหญ่เอ้ย ครับ มันกินชะลอความแก่นะครับ ผมก็เดินเดินในสวนนี่นะครับ2 ไร่ ไม่ค่อยสบายครับ พอจะโรงพยาบาล ไม่ได้มาดูแลต้นไม้เลย <coughs> อันนี้ก็มะนาวครับตอนนี้มะนาวแพงครับ ลูกก็4 บาทนะมะนาวแพงมาก ต้นนี้พันธุ์เขียวใหญ่ครับ นะครับก็จะออกลูกนะครับ แล้วก็จะมีมดแดงด้วย นี่มันเบอร์ตุรกีครับ ทำไวน์ครับ นะครับทำไวน์ นกมากินทุกเช้าผม นกจะมากินครับนกเยอะนะครับ ปลูกให้นกกินครับ ดอกไม้ครับ
คนเฮาก็ต้อง มีกินมี
มะเขือพวงครับ ทุเรียนครับ แล้วก็ปลูกทุเรียนก็ปลูกมะละกอ นะครับ ต้นไม้ครับสวยไหมครับ ก็ปลูกหอมขึ้นช่ายครับ ไม่ต้องไปซื้อครับ แล้วก็ปลูกเองครับเนี่ย นะครับ อันนี้คือ มะกรูดที่เพาะไว้นะครับ ขึ้นนะครับ